สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาถอดความนิราศนรินทร์คำโคลง บทที่ 10 11 22 และบทที่ 37 ครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
โฉมครวญจักฝากฟ้าฤาดินดีฤา เกรงเทพไท้ธรณินทร์ลอบกล้ำ ฝากลมเลื่อนโฉมบินบนเล่านะแม่ ลมจะชายชักช้ำชอกเนื้อเรียมสงวน
บทนี้ถอดความได้ว่า
จะฝากนางไว้กับฟากฟ้าหรือผืนดินดี เพราะกลัวว่าพระเจ้าแผ่นดินจะมาลอบเชยชมนาง จะฝากนางไว้กับสายลมช่วยพัดพานางบินหนีไปบนฟ้า แต่ก็กลัวว่าลมพัดจะทำให้ผิวของนางมีรอยช้ำ
ฝากอุมาสมรแม่แล ลักษมีเล่านา ทราบสยมภูวจักรีเกือกใกล้ เรียมคิดจบจนตรีโลกล่วงแล้วแม่ โฉมฝากใจแม่ได้ยิ่งด้วยใครครอง
บทนี้ถอดความได้ว่า
จะฝากนางไว้กับใครดี จะฝากนางไว้กับนางอุมาหรือชายาของพระนารายณ์ ก็เกรงว่าจะเข้าใกล้ชิดนาง พี่คิดจนสามโลกจะล่วงลับไป ก็คิดว่าจะฝากนางไว้ในใจตนดีกว่าฝากไว้กับผู้อื่น
จากมา มาลิ่วล้ำลำบาง บางยี่เรือราพางพี่พร้อง เรือแพงช่วยพานางเมียงม่านมานา บางบ่รับคำคล้อง คล้าวน้ำตาคลอ
บทนี้ถอดความได้ว่า
เดินทางมาโดยน้ำ ล่วงหน้ามาจนถึงตำบลบางยี่เรือ ขอให้เรือแผงช่วยพานางมาด้วย แต่บางยี่เรือไม่รับคำขอ น้ำตาของพี่จึงไหลนอง
บ้านบ่อน้ำบกแห้งไป่เห็น บ่อเนตรคงขังเป็นเลือดไล้ อ้าโฉมแม่แบบเบญจลักษณ์เรียมเอย มาซับอัดสุชนให้ พี่แล้วจักลา บทนี้ถอดความได้ว่า
เดินทางต่อไปจนถึงตำบลบางพ่อ ซึ่งน้ำแห้งเหือดจนมองไม่เห็น มีแต่บ่อน้ำตาที่คงเต็มไปด้วยเลือด พี่ก็อยากให้นางผู้มีความงามห้าประการ มาซับน้ำตาพี่แล้วค่อยจากไป
ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ